สวัสดีครับสมาชิกเรียนลายมือทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียนทางเน็ตทางไลน์เรียนโดยพบกันยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนการสอนของรุ่นที่ 1/2559 หรือรุ่นที่ 7 นะครับ
ครับก็มาต่อ เบรกที่3คลิปที่3 <coughs> ทีนี้เรามาดูตรงริมมือแล้วนะริมมือ แต่ข้างมืออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะดูความหนาของมือ คนมือหนานี่ได้เปรียบ คนมือหนาได้เปรียบเพราะว่ามีพลังขับดี พลังขับเคลื่อนคนมือบางๆจะไม่ค่อยแข็งแรง คนมือหนาจะได้เปรียบคนมือหนาจะมีพลัง พลังในที่นี้คือพลังขับเคลื่อนพลังความคิดพลังของการกระทำคำว่าขับเคลื่อนก็คือคิดแล้วทำ คำว่าขับเคลื่อนคือคิดแล้วไปทำนะบางคนมือบางๆคิดเยอะแต่ไม่ค่อยได้ทำทีนี้ถ้ามือหนามากก็ไม่ดี ก็เรียกว่าโลภ คือก็เรียกว่าเยอะไป ทีนี้อย่างไหนเรียกว่าหนาว่าบาง เอาน้ำหนักตัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะบางคนตัวผอมๆจะให้มันหนาแบบปึ๊กก็ไม่ใช่บางคนตัวอ้วนๆจะให้มันบางมันก็ไม่ใช่ ทีนี้ว่าจะหนาจะบางขนาดไหน ตรงตำแหน่งนี้นะถ้าประมาณสัก มันจะมีเส้นแบ่งอยู่นะตรงตำแหน่งเนี้ย ตรงตำแหน่งเนี้ยมันจะมีตรงบางคน เดี๋ยวนะผมใช้ตัวนี้ลากนิดหนึ่ง เส้นตรงตำแหน่งเนี้ยมันจะมี เซลล์สีของผิวแต่ทีนี้ในส่วนของมือเนี่ย เราจะเห็นความหนาความบางอยู่ตรงนี้ นะ ตรงตำแหน่งนี้ประมาณ3 เซนเนี่ยกำลังดี3 เซนนะกำลังดี ถ้าตั้งแต่3 เซน 5ขึ้นไปถือว่าหนา3 เซนแต่ยังไงก็แล้วแต่นะจะบางยังไงก็แต่ก็ไม่ควรจะน้อยกว่า1 นิ้ว 1 นิ้วก็ประมาณสัก 2.5 เซน ถ้าบางกว่านั้นจะไม่ค่อยดีแล้วจะขาดพลังไปละ ดูประมาณนี้นะมันอยู่ประมาณนี้แหละหมายถึงว่าไอ้ความหนาความบางอะนะ ตั้งแต่ 2.5 ไปถึง3 เซนเนี่ยกำลังดี ถ้า3 เซนขึ้นไป ไม่ค่อยดี จะมากไป ทีนี้ไอ้ดีไม่ดีเนี่ยมันได้2เรื่องนะรูปธรรมนามธรรม คนที่มีมือหนามากๆเนี่ยถ้าเป็น รูปธรรมก็เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บมาเยือนละ น้ำหนักเยอะ ไขมันเยอะ เห็นไหมมันจะมีความเกี่ยวข้อง แต่ว่าถ้าตัวเขาใหญ่ เขาหนา ปึ๊กปักถ้าหนาเกิน3 เซน ก็แสดงว่าเป็นคนมีแนวโน้มที่จะ เยอะไปละ มีความปรารถนาความอยากได้อยากมีอยากเป็นความโลภจะเข้ามาเยือนละ นะแต่ว่ามันก็เป็นข้อดีคือเป็นคนที่มีพลังขับเยอะ ข้อดีนะข้อไม่ดีก็คือถ้าบริหารจัดการไม่ดีมันจะล้ำเส้นไปเป็นเขาเรียกว่าอยากได้มากไปมันก็จะกลายเป็นโลภไป อ่ะมาดูถัดมาทีนี้เราก็จะเข้ามาในฝ่ามือละ เราจะเริ่มแบ่งเนินกันละ การแบ่งเนิน มันไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานนะการแบ่งเนินปุ๊บเนี่ยผมบอกว่าให้ใช้สายตากะเอาแต่มันก็จะมีโครงสร้างของความเป็น พื้นที่อยู่ เดี๋ยวนะผมจะ คือถ้าเราแบ่งเป็นแบบ12พื้นที่เนี่ยให้แบ่งอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาเรื่องของเนินกันละกัน แบ่งพื้นที่เดี๋ยวไปว่ากันนะแบ่งพื้นที่เราจะไปพยากรณ์เป็นรายเดือนรายปีกัน ไอ้แบ่งเนินคร่าวๆนี้ให้แบ่งอย่างนี้ แบ่งออกเป็น10เนินกัน เพื่อความง่ายในการจำ เอามือตัวเองมาเอายกมือซ้ายมามอง มือขวาก็ได้มามองเอามือขวาตามรูปก็ได้เนี่ยนะ ก็คือ ตะกี้เราพูดถึงตรงช่องนิ้วนะ ช่องนิ้ว ตรงนี้ช่องอะไร เปลืองผิดหวังเสียหาย ตรงช่องเสียหายเนี่ยระหว่างนิ้วนางกับนิ้ว ก้อยเนี่ยมันจะมีช่องอยู่ เราเอาเส้นสมมุติลากมาอย่างนี้เลย ลากมาประมาณนี้แหละอันนี้ตามที่ผมทำไว้นี่แหละนะ เพื่อที่จะแบ่งตรงตำแหน่งนี้เป็น3เนิน ตรงตำแหน่งเนินที่3คือ เอาเส้นใจนะเอาเส้นใจเป็นตัวแบ่ง เนี่ย1เนินจันทร์2เนินอังคาร3เนินพุธ ทีนี้ตรงตำแหน่ง เส้นใจเนี่ยให้เราลากเส้นหนึ่งมา จนถึงเนินพฤหัสบางคนเนี่ยถ้าเส้น บางคนก็จะมีเส้นชีวิตกับเส้นสมองเกิดเชื่อมกันบางคนห่างกัน ถ้าสมมุติว่าห่างกันก็ให้เอาตรงตำแหน่งเส้น สมองเนี่ย ตรงตำแหน่งเกิดเส้นสมองเนี่ยเป็นพื้นที่แบ่ง เราก็จะได้แบ่งพื้นที่เป็นเนินอาทิตย์ แล้วก็เนิน เสาร์แล้วก็เนินพฤหัส เห็นไหมเราได้พื้นที่แล้ว ทีนี้ในส่วนเส้นตรงตำแหน่งช่องนิ้วตรงนี้เราก็ลากต่อมาอีกนิดนึง ทางนี้เราก็จะได้เนิน อังคารต่ำ แล้วก็เนินศุกร์ พื้นที่ตรงกลางนี่ก็เรียกว่าพื้นที่ ราบกลางมือพื้นที่ราบอังคาร แล้วตรงตำแหน่งเนี้ยมันจะมีพื้นที่อยู่สองพื้นที่ตรงตำแหน่งนี้นะ ถ้ามาทางเนินศุกร์เนี่ยเป็น หลักทรัพย์ ถ้ามาทางเนินจันทร์เนี่ยก็เป็นหลักทรัพย์เหมือนกันแต่ว่าเป็นหลักทรัพย์ภายนอก ทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายในมันอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมเอาเส้นออกก่อนนิดหนึ่ง คือถ้าเรามองดีๆปุ๊บเราจะเห็นพื้นที่ที่เกี่ยวข้องอยู่ ตรงฝั่งเนี้ยมันจะอยู่ใต้เนินอาทิตย์ มันจะได้รับอิทธิพลจากเนินอาทิตย์ กับเนินจันทร์ตรงฝั่งมาทางนี้มันจะได้รับอิทธิพลจากเนินเสาร์ ตรงฝั่งเนินศุกร์มันจะได้รับอิทธิพลจากเนินเสาร์ อันถ้าคนมีเส้นหลักทรัพย์อยู่ฝั่งเนินเสาร์เนี่ย ก็จะได้ทรัพย์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินเกี่ยวกับเนินเสาร์นะพื้นที่เกี่ยวกับเนินเสาร์ ถ้ามาอยู่ฝั่งนี้มีหลักทรัพย์อยู่ทางเนินฝั่งนี้ก็จะเป็นหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับเนินอาทิตย์ก็คือชื่อเสียงตำแหน่งหน้าที่การงานความสำเร็จความสำคัญ โอเคอันนี้แบ่งเนินคร่าวๆนะทีนี้มันจะมีสาระสำคัญอยู่ตรงตำแหน่งนี้ที่อยากจะเติมให้ก็คือว่า ตรงตำแหน่ง พื้นที่ตรงเนี้ย เห็นไหมผมลากสองครั้งมันก็ยังไม่ทับกันเลย <laughs> ตรงเนี้ยมันเป็นโซนก็เรียกว่าโซนอังคาร ฝั่งเนี้ยคืออังคารสูง ฝั่งเนี้ยคืออังคารต่ำ เห็นนะ อังคารต่ำอังคารสูง อันนี้บางคนก็บอกอังคารกลาง พื้นที่ราบอังคาร พื้นที่ราบอังคารนะเนี่ยอังคารสูงอังคาร ต่ำเนี่ยมันต่างกันยังไง คือเนินอังคารเกี่ยวกับเรื่องของพลังขับเคลื่อนทั้งนั้นเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของพลัง ต่อสู้พลังแข่งขันพลังขับทั้งหมดแหละ แต่ทีนี้ว่ามันจะมีพลังขับที่เป็นนัยยะอยู่อย่างนี้ คือตรงเนี้ย พื้นที่ตรงเนี้ยอยู่ใต้เส้นสมอง แล้ว เขาเรียกว่าตรงตำแหน่งเนี้ยเขาเรียกเนินอีกเนินหนึ่งเขาเรียกเนินดุดันเพราะฉะนั้นเป็นพลังขับที่เกี่ยวกับเรื่องของอาจจะไม่ได้ใช้สมองเท่าไหร่ เขาเรียกพลังกาย คนที่มีเนินนี้พลังเขาเรียกว่าเนินนี้เบ่งๆเนินนี้เต็มๆนะจะมีพลังทางร่างกายดี การต่อสู้โดยพละกำลังทางกายทางการแข่งขันการต่อสู้ที่แบบที่เป็น ตาเห็นเนี่ย พลังทางกายเนี่ยจะดี นะแต่ถ้าเป็นทางนี้ล่ะ เป็นพลังที่เกี่ยวกับสมองเป็นพลังเกี่ยวกับแผนเป็นพลังความคิดนะ เพราะนี่มันปลายเส้นสมองนะ ความคิดประยุกต์ดัดแปลง แผน แต่ตรงกลางมือนี้คือเป็นพื้นที่ราบอังคารถ้าตรงกลางมือฝ่อๆแห้งๆลึกๆปุ๊บเนี่ยพวกนี้ก็พลังน้อยเหมือนกัน พื้นที่ที่มันต้องเส้นทุกเส้นเนี่ยต้องมาผ่านตรงนี้ ถ้าพื้นที่ตรงนี้แข็งแรงพื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์สดใสนะก็จะประสบผลสำเร็จได้เยอะมีพลังขับเคลื่อนดี นะ อันนี้คือการแบ่งเนินคร่าวๆเป็น10 เนิน